โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ชื่อกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน กลุ่มสมุนไพรแปรรูป ตำบลเมืองยาง เลขที่ตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง หมู่ที่สอง บ้านประคอง ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ พื้นที่ทั้งหมด สามพันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่ จำนวนประชากรในบ้านประคอง แปดร้อยยี่สิบหก คน และจำนวนหลังคาเรือน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หลังคาเรือน อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับบ้านโนนสมบูรณ์ ทิศใต้ ติดต่อกับบ้านระดมสุข ทิศตะวันออก ติดต่อกับบ้านกระโดน ทิศตะวันตก ติดต่อกับบ้านเมืองยาง ลักษณะภูมิประเทศ บ้านประคอง หมู่ที่สอง ตำบลเมืองยาง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม และเป็นพื้นที่ราบสูง ใช้ปลูกข้าวหอมมะลิ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อยเป็นส่วนใหญ่ โดยอาศัยน้ำฝนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีแหล่งน้ำสาธารณะ และไม่มีแหล่งน้ำชลประทาน ข้อมูลด้านการเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน จำนวนครัวเรือน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน จำนวนครัวเรือนเกษตร หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดเจ็ด การใช้ที่ดินเพื่อการเกษตร พื้นที่ทำนาทั้งหมด สามพันห้าร้อยสอง ไร่ พื้นที่ทำสวนผลไม้ ห้าสิบหก ไร่ พื้นที่ทำสวนอื่นๆ สิบแปด ไร่ แหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ชุมชนเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน มีแหล่งน้ำทำการเกษตรไม่เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ข้อมูลสินค้าเกษตรที่สำคัญ ด้านการปลูกพืชเศรษฐกิจ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลูกข้าว จำนวนเกษตรกร สองร้อยสิบเอ็ด ราย ปลูกพืชผัก จำนวนเกษตรกร หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย ด้านปศุสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลี้ยงโคเนื้อ จำนวนเกษตรกร สามสิบ ราย เลี้ยงหมู จำนวนเกษตรกร แปด ราย เลี้ยงไก่ จำนวนเกษตรกร สิบห้า ราย เลี้ยงแกะ จำนวนเกษตรกร หนึ่ง ราย ด้านประมง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลี้ยงปลากินพืช จำนวน ห้าสิบ ราย สถาบันเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร หนึ่ง กลุ่มและองค์กรที่เข้มแข็งในชุมชน สอง กองทุนหมู่บ้านประคอง สาม กองทุนสัจจะออมทรัพย์ สี่ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ห้า กองทุนสงเคราะห์ราษฎร หก กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน เจ็ด กองทุนพึ่งพาตนเอง แปด บัญชีประชารัฐ กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มสมุนไพรแปรรูป ตำบลเมืองยาง จำนวน สามสิบ ราย พื้นที่และสภาพการถือครองที่ดินของเกษตรกร ส่วนใหญ่การถือครองที่ดินทำกินของเกษตรกรในพื้นที่บ้านประคอง ตำบลเมืองยาง เป็นโฉนดสคหนึ่ง การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมด้านการเกษตรและสหกรณ์ของหมู่บ้าน จุดแข็ง หนึ่ง มีการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรม โดยชุมชนยึดถือวันขึ้นปีใหม่ เป็นวันครอบครัวที่ทุกคนจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน สอง จัดทำกฎระเบียบของหมู่บ้านเพื่อให้คนในชุมชนปฏิบัติตาม ไม่ละเมิดสิทธิกันและกัน เพื่อให้ชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข สาม มีกลุ่มผลิตและแปรรูปสมุนไพร และมีพืชสมุนไพรหลากหลาย สี่ มีเครือข่าย Young Smart Farmer เชื่อมโยงด้านการตลาด ห้า มีแหล่งน้ำทำการเกษตรเพียงพอและพื้นที่เหมาะสมทางการเกษตร จุดอ่อน หนึ่ง ชุมชนขาดงบประมาณในการพัฒนาหมู่บ้าน สอง คนในชุมชนมีหนี้สิน ไม่มีอาชีพ ไม่มีรายได้ ว่างงานจากสถานการณ์โควิด สาม คนในหมู่บ้านเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน และความดันเพิ่มขึ้น สี่ ใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ห้า สินค้าการเกษตรยังไม่ได้รับการรองรับมาตรฐาน หก ต้นทุนทางการเกษตรสูง เช่นปุ๋ยราคาแพง เจ็ด ผลผลิตด้านสมุนไพร กัญชา ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ด้านโอกาส หนึ่ง ที่ตั้งหมู่บ้านเป็นแหล่งสมุนไพรที่มีความสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ สอง ส่วนราชการส่งเสริมสนับสนุนอาชีพด้านการเกษตร สาม ปัจจุบันผู้บริโภคนิยมซื้อขายผ่านระบบออนไลน์มากขึ้น สี่ พืชสมุนไพร แนวโน้มด้านการตลาดมีโอกาสขยายตัวอย่างต่อเนื่อง แผนงาน โครงการ กิจกรรมที่สอดคล้องกับแนวการพัฒนา หนึ่ง ส่งเสริมพื้นที่เกษตรอินทรีย์และกลุ่มเกษตรกร มีการขยายตัว เช่น โครงการเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง เกษตรอินทรีย์เพื่อสุขภาพ สอง เพิ่มขีดความสามารถด้านเกษตรกรรมให้ได้มาตรฐาน เช่น คลินิกเกษตร ผักสวนครัวรั้วกินได้ สาม ส่งเสริมประชากรให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เช่น โครงการลดการใช้สารเคมีในนาข้าว โครงการรู้ป้องกันการใช้สารเคมีเพื่อการเกษตรที่ถูกต้อง สี่ การพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการแหล่งน้ำอย่างเป็นระบบ เช่น ขุดลอกคลอง จัดทำฝายกั้นน้ำ ห้า ส่งเสริมการผลิตและการตลาดสินค้าชุมชนและท้องถิ่นให้มีคุณภาพ เช่น ส่งเสริมการผลิตพืชสมุนไพรให้ได้ตามมาตรฐาน จี เอ พี หก อนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ เช่น โครงการปลูกป่าเศรษฐกิจ เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุน สร้างสภาพแวดล้อมที่ดี เช่น โครงการคัดแยกขยะ แปด ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เช่น เตาเผาประหยัดพลังงาน ส่งเสริมการผลิตก๊าซชีวภาพในครัวเรือน เก้า การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรมเชิงนิเวศ และเกษตรวิถีแบบมีส่วนร่วม สิบ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม เช่นการจัดทำแผนชุมชน หมู่บ้าน สิบเอ็ด ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาอาชีพให้ประชาชน สิบสอง ส่งเสริมการสร้างตลาดออนไลน์